สูตรและวิธีทำขนมเข่งมะพร้าวอ่อนที่ง่ายและอร่อยที่สุด น้าตึ๋งขอแนะนำขนมเข่งแป้งนุ่ม หวานกำลังพอดี มีความหอมมันนัวของมะพร้าวอ่อนทำกินเองง่ายทำขายรวย
ส่วนผสมหลักของขนมเข่งก็คือแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แป้งข้าวเหนียวดำเผื่อต้องใช้นะครับ ถ้าอยากจะทำขนมเข่งดำครับ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ไปลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกแป้งข้าวเหนียว 500 กรัม ผสมกับแป้งมัน 30 กรัม คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนครับ ผสมน้ำเปล่า 430 กรัม น้ำตาลทราย 500 กรัม ใช้ตะกร้อคนให้ละลายเข้ากันดี เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วก็เทส่วนผสมของแป้งลงไปครับ คนให้เข้ากัน ใช้ตะกร้อมือช่วยนะครับ กวนส่วนผสมให้เข้ากันดีจนหมดเม็ดแป้ง แล้วก็เติมน้ำมันพืชลงไปครับ 20 กรัม กวนส่วนผสมต่อไปประมาณ 5-10 นาทีกวนไปเรื่อยๆครับ เหมือนเป็นการนวดแป้งอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นพักแป้งไว้นะฮะสักครึ่งชั่วโมงครับ สำหรับขนมเข่งดำเนี่ยส่วนผสมทุกอย่างคงเดิมหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ว่าเราลดแป้งข้าวเหนียวลงเหลือ 400 กรัม แล้วเติมแป้งข้าวเหนียวดำลงไป 100 กรัมนะครับ ขั้นตอนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะฮะ อุปกรณ์สำคัญสำหรับการทำขนมเข่งอีกอย่างก็คือกระทงนะครับ ไซส์ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นก็คือตะกร้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพยุงกระทงนะฮะ เวลาเราใส่ขนมลงไปเนี่ยนำไปนึ่งเนี่ย ตัวกระทงเขาจะไม่แบะออกนะฮะ เราก็จะเอากระทงเนี่ย ใส่ตะกร้อให้เรียบร้อยนะฮะ ใช้น้ำมันพืชแล้วก็แปรงทากระทงนะฮะ นี่ครับทาให้ชุ่มไปเลยนะฮะสาเหตุที่เราทาน้ำมันที่กระทงก็เพื่อว่าเมื่อเวลาสุกแล้วเนี่ยขนมจะได้ไม่ติดกระทงนะครับ เมื่อพักแป้งได้ที่แล้วนะครับ ก็ผสมส่วนของมะพร้าวอ่อนลงไปครับ คนให้เข้ากันแต่เพียงเบาๆครับ ลักษณะส่วนผสมของแป้งที่ดีนะครับ ก็จะต้องมีความใสแบบว่าไม่ข้นจนเกินไปนะครับ เหลวจนเกือบใสนะฮะ นี่ฮะสังเกตลักษณะของแป้งเขานะฮะ แล้วก็ตักหยอดเลยนะครับ นี่แหละครับขึ้นนึ่งได้นะครับ ในหนึ่งสูตรนี่ก็จะได้ประมาณ 20 เข่งนะครับ เราจะนึ่งด้วยน้ำเดือดๆเลยนะครับ พอยกขึ้นตั้งแล้วก็หรี่ไฟลงเป็นไฟกลางครับ วิธีทำที่ปั๊มลายหน้าขนมเข่งนะครับ เราจะใช้ตะเกียบไม้ไผ่นะใช้ด้านใหญ่นะฮะแล้วก็ทำการผ่าสี่แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนี่นะครับทางตัวตะเกียบเนี่ยให้เขาบานออกในมุมที่คิดว่ากำลังสวยงามนะฮะ ใช้หนังยางครับ เราก็จะได้ที่พิมพ์ลายหน้าขนมเข่งครับ
แล้วตอนนี้ขนมเข่งที่เรานึ่งไว้ก็สุกพอดีเลยครับ
พักให้ขนมพออุ่นๆขึ้นมาสักหน่อยนะฮะแล้วก็มาเคาะเอากระทงออกจากเข่งครับ ขนมเข่งที่สุกพอดีเนี่ยจะต้องมีลักษณะขาวใสนะครับเป็นเงาคือสุกพอดี ไงครับน่าทานไหมครับ ต่อไปนะครับเราก็ต้องใช้กรรไกรตัดแต่งบริเวณขอบกระทงสักหน่อยนะฮะให้ดูมีความเรียบร้อยครับ แต้มสีแดงที่หน้าขนมนะฮะโดยการใช้พิมพ์ที่เราทำไว้นะฮะ ถ้าจำเป็นต้องนำขนมคว่ำหน้ากันนะฮะที่ต้องจำเป็นต้องเอาขนมประกบกันไว้ให้ใช้น้ำมันพืชครับทาหน้าขนมนะฮะ การทาด้วยน้ำมันพืชจะช่วยทำให้ขนมหน้าไม่ติดกันนะฮะเวลาเรานำมาประกบกันครับ
ก็เป็นอันว่าจบขั้นตอนการทำขนมเข่งมะพร้าวอ่อนกันแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีวัตถุดิบไม่กี่อย่างเอง ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไป ถ้าทำขายนี่กำไรงามเลยนะครับ แล้วยิ่งขนมอร่อยนุ่มหวานน้อยหอมมันนัวมะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ยใครชิมแล้วก็ต้องพูดเหมือนกันว่าถึงรสจริงๆ
La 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 la.